จากเดิมมีแค่ เจ็ดสิบหก ไลค์เองเนาะ ตอนนี้ก็ขึ้นมาเป็น สองร้อยเจ็ดสิบสี่ ไลค์กันไป ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดไลค์ค่ะ หรือยอดหัวใจในคลิปวิดีโอของ TikTok กันนะคะ วิธีการเข้าเว็บไซต์นะ ก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้กันได้เลยนะคะ และคลิกเข้าสู่เว็บไซต์ตรงนี้เลยค่ะ เมื่อเข้ามาสู่เว็บไซต์ KMM ขีด ที เอช กันแล้วนะคะ สำหรับใครที่เป็นสมาชิกอยู่แล้วค่ะ ก็สามารถคลิกเข้าสู่เว็บไซต์ด้านล่างตรงนี้กันไปได้เลยค่ะ และใครนะคะที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกค่ะ ก็สามารถคลิกข้างบนตรงนี้นะคะ เข้าไปสมัครสมาชิกกันก่อนเนาะ การสมัครสมาชิกนะคะ ก็ง่ายมากๆเลยค่ะ กรอกข้อมูลตามนี้กันได้เลยนะ แล้วก็อย่าลืมติ๊กข้างล่างสองช่องนี้ด้วยนะคะ หรือสมัครผ่าน Gmail ก็สามารถคลิกข้างล่างตรงนี้ค่ะแล้วก็สมัครผ่าน Gmail กันไปได้เลยนะ เนื่องจากเรานะคะเป็นสมาชิกอยู่แล้วค่ะ เราก็จะขออนุญาตอ่ากลับออกไปค่ะ แล้วก็คลิกเข้าสู่เว็บไซต์ตรงนี้เลย เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ และนี่ก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์ค่ะ เราก็จะเลือกแพลตฟอร์มข้างบนตรงนี้กันก่อนนะคะ วันนี้เราก็จะอยู่กับ TikTok ค่ะ แล้วก็มาเลือกหมวดหมู่ตรงนี้ค่ะ เอาวันนี้นะคะ เราก็จะเลื่อนลงมาค่ะ แล้วก็เลือกเป็นเพิ่มหัวใจนะคะ บริการตรงนี้ค่ะ ก็สามารถเลือกเป็นบริการอะไรก็ได้เนาะ ที่เราต้องการได้เลยค่ะ ลองอ่านดูนะคะ ความเร็วกับเรทราคาก็จะแตกต่างกันออกไปนะ หรือว่าจะเลือกตามเราเป็นอันแรกตรงนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็เลื่อนลงมาค่ะ ตรงลิงก์ตรงนี้ค่ะ เราก็จะไปที่หน้า Facebook ของเรานะคะ เปิดคลิปวิดีโอของเราขึ้นมาเลยนะคะ กดที่แชร์คลิปวิดีโอค่ะ กด Copy link นะคะ นำลิงก์นะมาใส่แท็บได้เลยค่ะ แล้วก็ใส่ปริมาณข้างล่างตรงนี้วันนี้เราก็จะเพิ่มให้ดู หนึ่งร้อย นะคะ ข้างล่างค่ะก็จะเป็นเวลา แล้วก็เป็นค่าบริการทั้งหมดเนาะ แล้วกดสั่งซื้อด้านล่างตรงนี้เลย เมื่อขึ้นแถบสีเขียวแบบนี้ค่ะ ก็แสดงว่าเราทำการสั่งซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะคะ และสำหรับบริการอื่นเพิ่มเติม หรือว่าจำนวนเงินไม่พอค่ะ สำหรับผู้ที่เข้ามาใช้บริการกันใหม่เนาะ ก็สามารถเติมเงินได้ตามขั้นตอนนี้เลยนะ มาที่เมนูเติมเงินอ่าอยู่ตรงนี้ค่ะ ช่องทางการเติมเงินนะคะ ก็จะมีทั้งหมด หก ช่องทางตรงนี้ด้วยกันค่ะ ช่องทางแรกนะคะ ก็จะเป็นการสแกน คิว อาร์ Code ทุกธนาคารค่ะ เราก็มาใส่จำนวนเงินด้านล่างตรงนี้นะคะ แล้วกดเติมเงินตรงนี้เลย ก็สามารถสแกนจ่ายตรงนี้กันไปได้เลยเนาะ หรือว่าจะบันทึกรูปไปค่ะ แล้วก็สแกนจ่ายก็ได้นะคะช่องทางต่อไปค่ะก็จะเป็น ชิวเพย์ค่ะ เราก็มาใส่จำนวนเงินตรงนี้เหมือนเดิมเลยเนาะ แล้วก็ข้างล่างตรงนี้นะคะ ก็จะให้เลือกวิธีการจ่ายของเราก็สามารถเลือกกันไปได้เลยค่ะ แล้วกดเติมเงินตรงนี้นะคะ อันต่อไปค่ะก็จะเป็นอ่าแอปอังเปา Wallet ค่ะ ก็สามารถดำเนินการในแอปอังเปา Wallet เสร็จสิ้นกันตามนี้กันได้เลยเนาะ เสร็จแล้วนะคะก็นำลิงก์ค่ะจากอังเปา Wallet นะ มาใส่ข้างใต้ตรงนี้ แล้วกดยืนยันด้านล่างตรงนี้ค่ะ อันต่อไปค่ะก็จะเป็นคริปโต เป็นการโอนเงินผ่านต่างประเทศเนาะ แล้วก็สามารถมาใส่จำนวนเงินตรงนี้เหมือนเดิมเลยนะ แล้วกดเติมเงินตรงนี้นะคะ อันต่อไปค่ะก็จะเป็น True Money Wallet ค่ะ เราก็มาใส่จำนวนเงินด้านล่างตรงนี้เหมือนเดิมเลยเนาะ ข้างล่างตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นค่าธรรมเนียมค่ะ แล้วก็ยอดรวมทั้งหมดนะ แล้วกดเติมเงินตรงนี้นะคะ ส่วนอันสุดท้ายค่ะก็จะเป็น Binance ค่ะ เราก็มาใส่จำนวนเงินตรงนี้เหมือนเดิมเลยนะคะ แล้วกดเติมเงินตรงนี้นะ ส่วนขวามือตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นประวัติการเติมเงินของเราทั้งหมดนั่นเองนะคะ และก็สำหรับใครเนาะที่เข้ามาใช้งานใหม่นะคะ อาจจะอยากทดลองใช้เว็บไซต์กันก่อนนะคะ ก็สามารถมารับของขวัญฟรีๆได้จากเมนูรับของขวัญอยู่ตรงนี้เลยค่ะ ของขวัญที่แจกฟรีณตอนนี้นะคะ คือของขวัญจาก TikTok ฟรีเนาะก็จะมีสามหมวดตรงนี้ค่ะ ให้เราได้ทดลองใช้กันแบบฟรีๆกันไปได้เลยนะ ของขวัญนะคะก็จะมีการอัปเดตทุกๆหกชั่วโมงให้เราด้วยนะคะ ไปดูเมนูต่อไปค่ะ ไปดูประวัติการสั่งซื้อกันค่ะก็เลขข้างหน้าตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นเลขรหัสออเดอร์ของเราค่ะ แล้วก็เป็นออเดอร์ของเราทั้งหมดเนาะที่เราทำการสั่งซื้อกันไปนะคะ ส่วนขวามือตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นสถานะของแต่ละออเดอร์นะคะออเดอร์ของเราค่ะที่ทำการสั่งซื้อกันไปเมื่อสักครู่นี้เนาะก็กำลังดำเนินการอยู่นะสำหรับใครนะคะที่เข้ามาใช้งานอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับออเดอร์ที่ล่าช้าหรือยังไงค่ะ ก็สามารถติดต่อแอดมินได้ก็จะมีสองตัวเลือกนี้เลยค่ะ ก็จะมีตัวช่วยเหลือกับแอดไลน์นะคะ ตัวช่วยเหลือค่ะแล้วก็จะมาเลือกเรื่องตรงนี้เนาะ อ่ะสักครู่นะคะ มาเลือกเรื่องตรงนี้นะคะ แล้วก็ใส่เลขรหัสออเดอร์ข้างหน้าเมื่อกี้ลงไปนะ แล้วก็พบปัญหาอะไรเนาะ แล้วก็ใส่ข้อความนะคะ หรือต้องการใส่รูปภาพก็สามารถที่แตกไฟล์ตรงนี้ค่ะ แล้วก็นำรูปภาพเข้ามาได้เลยนะ แล้วก็ส่งตัวตรงนี้นะคะ เมนูต่อไปก็จะเป็นการแนะนำเพื่อนค่ะ แล้วก็สามารถคลิกคัดลอกลิงก์ตรงนี้ค่ะ แล้วก็ส่งไปให้เพื่อนของเราไปได้เลยนะ หากเพื่อนของเราสนใจเนาะ แล้วก็ได้คลิกเข้ามาใช้บริการค่ะ แล้วก็จะรับอัตราคอมมิชชั่นอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ กันด้วยนะคะ ค่ะ แล้วก็จะกลับไปดูที่ TikTok ของเรากันนะคะ ไปดู ยอดไลค์คลิปวิดีโอของเรากันเนาะ คลิปวิดีโอนี้นะคะ ยอดไลค์อยู่ที่ เจ็ดสิบหก ไลค์อยู่ตรงนี้เลย เดี๋ยวเราก็จะขออนุญาตอ่ารีหน้าจอกันก่อนนะคะ ก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะคะ ยอดไลค์ของเราค่ะ จากเดิมมีแค่ เจ็ดสิบหก ไลค์เองเนาะ ตอนนี้ก็ขึ้นมาเป็น สองร้อยเจ็ดสิบสี่ ไลค์กันเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะคะ เพียงใช้เวลาแค่แป๊บเดียวเองค่ะ กดสั่งซื้อกันไปเมื่อกี้เนาะ แป๊บเดียวเองนะคะ ก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วเนาะ หากยอดขึ้นเกินไปค่ะ เมื่อกี้เราเพิ่มไปแค่ หนึ่งร้อย แต่ขึ้นมาเป็น สองร้อย กว่าเลยเนาะ ก็ไม่ต้องตกใจไปนะคะ ทางเว็บไซต์ก็ใจดีแบบนี้แหละค่ะ เขาก็ชอบแถมยอดให้เราอยู่เรื่อยๆเลยนะ ก็อยากให้ทุกคนลองเข้ามาใช้บริการกันดูนะคะ และทั้งหมดนี้ค่ะ ก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์ KMM ขีด ที เอช ค่ะ ก็เป็นเว็บไซต์ที่ดีมากๆเลยเนาะ ก็ลองเข้ามาใช้ค่ะ ลองเข้ามาศึกษากันดูได้นะคะ สำหรับวันนี้ใครสนใจนะ เราได้แปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างคลิปแล้วเนาะ ก็สามารถคลิกเข้ามาใช้บริการกันได้เลยนะ หากวันนี้ผิดประการใดไปค่ะ ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ